สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ วันนี้มาอัปเดตหน้างานครับ วันนี้เจ้า XCMG ครับรับหน้าที่ทำทางครับ เพื่อที่จะเอารถดำมาทอยดินขึ้นด้านบนแล้วครับตัวนี้ XCMG XE 215C ครับทีมงานพวกเราก็เป็นคนปั้นทางว่างั้นเนาะดึงทางปั้นทางแล้วครับ เพื่อที่จะเปิดทางให้รถดำลงไปด้านล่างครับ เนี่ย เหลืองทั้งบ่อครับวันนี้ฝั่งนี้ครับสามค่ายครับแต่สีเหลืองเหมือนกันเนาะไม่มีสีอื่นปนเลย คันนู้นครับโคมัสึ160ของเสียวีระครับ หรือว่าเสียวีระคาบล็อกครับผมแล้วก็ตรงกลางครับ ซานี่ SY 135ครับนี่ฮะน้องเล็กอยู่ตรงกลางครับผม เป็นคนทำหน้าที่ ขุดแนวว่างั้นเนาะ นี่ฮะเหลือง ทั้ง3คันเลย3ค่ายด้วยครับ มีจีน2คัน ญี่ปุ่นคันหนึ่งครับผม โอ้ ทีมงานพวกเราครับผม พวกเรานี่เหมือนสโมสรฟุตบอลครับ มาหลายค่ายมาหลายคน มาหลายทีมงานแต่ใจครับ มุ่งมั่น เป้าหมายเดียวกันคือเอาให้จบครับบ่อนี้เป็นบ่อใกล้ๆบ้านพวกเราครับเนาะเป็นงานของกรมชลประทานครับ พิกัดที่บ้านโคลด ตำบลสองชั้นอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับกับงานแก้มลิงครับผม ทีมงานของพวกเราครับมีอยู่ เอามาช่วยกันคนละคันครับแบ่งมาคนละคันคนละคัน อันนี้คือว่าเป็นหน่วยที่2ของหน้างานพวกเราครับ เสียงกระหึ่มแล้วครับผมกับเจ้า XCMG ครับ ทำทางครับ วันนี้ได้เห็นรถดำสวยๆหลายคันแน่นอนครับ ทีมงานเสียวีระ จะเอามา2คันครับ รวมของเราเป็น3คันครับผมเนาะ เดี๋ยวได้ดูครับคลิปสนุกสนุกครับวันนี้ แล้วมาดูคันนี้ครับเจ้าซานี่ SY 135ครับ น้องเล็กของทีมงาน แต่ขุดไม่หยุดเลยครับ นี่ฮะ ฝีมือจัดจ้านครับผมคันนี้ สบายมากครับบอกว่า ถึงจะเล็กแต่ใจใหญ่ครับ ทำงานไม่ถอยเลย อัดทั้งวัน ว้าเนี่ย ตอนนี้กำลังย้ำทางครับเพื่อที่จะให้หกล้อเข้ามาครับ ทำทางครับทำทางให้หกล้อเข้ามา เอาดินออกไปด้านนอกครับเพราะว่าไส้ในตรงนี้ความกว้างอยู่ที่ประมาณ15 เมตรครับความกว้างของไส้ในครับผมเนาะเรียกว่าไส้บ่อ นะ แล้วก็ความลึก คูณลงไปอีก3 เมตร 50ครับเนาะ แล้วก็ความยาวอยู่ที่ประมาณ50 เมตรครับนี่ครับมวลดิน คิวตรงนั้นเลยครับที่ว่าไม่น้อยครับเนาะ มวลดินเยอะพอสมควร ตอนนี้เจ้าพี่ใหญ่ครับ XCMG ก็ย่ำทางครับเดินย่ำทางเพื่อที่จะให้ รถ ลงมาสะดวกหน่อยครับ พี่ใหญ่แห่งบ่อครับหรือว่าทีมงานพวกเรา ลุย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 ครับวันนี้ได้เห็นสนุกสนุกแน่นอนครับวันนี้เห็น รถ ขุด3ค่าย4ค่ายอยู่ในบ่อเดียวกันครับ เทคนิคครับ ทำยังไงก็ได้ครับต้องให้เอาดินออกด้านในให้ได้แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงมรสุมครับ ก็ต้องพิถีพิถันนะครับ ดีครับตรงนี้เป็นดินเหนียวครับเนาะเราพิถีพิถันเรื่องการย้ำทางเรียกว่าย้ำทางเนาะ เพื่อที่จะให้ นำดินขึ้นด้านบนได้ครับ ใช้รถ21ตันครับ21ตัน500ครับ XCMG ครับเดินบดไปบดมาแทนรถบดเลยครับ นี่ฮะน้ำหนักตัว20ตันตีตะขาบฮะความกว้าง80เซนครับ มา วันนี้ถ้าฝนไม่ตกก็น่าจะออกได้เป็น100เที่ยวครับเพราะว่า เราจะใช้ข้าวซานี่ SY 135C ครับของทีมงานสธนากรครับของท่าน อบต.ครับ เป็นคนขุดขึ้นดำแล้วกันเนาะ เนี่ยบรรยากาศครับวันนี้ก็ถือว่าอากาศไม่ร้อนครับอากาศเย็นสบายครับให้ดูรถขุด ดูความคืบหน้าของพวกเราครับ แต่ก็ยังไม่คืบหน้าสักเท่าไหร่เพราะว่ายังดูระเกะระกะอยู่ ขึ้นคันยังไม่รอบครับ ถ้าขึ้นคันรอบก็จะสวยงามกว่านี้นะฮะ อันนี้ดูแผลของเจ้า ซานี่ยัดไปมาครับเนาะซานี่ทำหน้าที่ โอ้โหครับ อันนี้เจาะเกินแน่นอนครับความลึกเกินแน่นอนเนี่ยซานี่ SY 135C ครับผลงานของเจ้าซานี่เมื่อวานครับ กับการขุด การทำแนวครับผมเนาะทำแนวไปครับนี่ฮะ ดินแห้งเร็วมากเลยครับเมื่อวานโยนขึ้นมาแป๊บเดียวแห้งแล้วเนาะ เนี่ยแต่ว่าถ้าฝนมาเนี่ยคือ เละตุ้มเป๊ะครับ จบแน่นอนครับ ดูวุ่นวายไปเลยครับผมเนาะ รถเยอะๆอย่างนี้น่าจะมีสักแสนคิวครับ เสี่ยวีระบอกว่าแสนคิวนี่ ทำงานสบายมากครับ ทีมงานของเราใหญ่พอสมควรครับ นี่เอามายังไม่ครบครับ ของ เสี่ยนงหรือพี่นงครับ ก็จะ ถอยคันใหม่ครับ เจ้าซานี่ 200 ตัวใหม่ครับ พี่นงมีแพลนว่าจะออกมาทำงานใหญ่เนาะ เสี่ยนงถูกใจกับซานี่ครับ จะเล่นของใหญ่แล้วครับ นี่ฮะ ทักษะการ สงสัยเคยขับรถบดมาก่อนครับ แต่ก่อนนี่ฮะ คล่องเหลือเกิน เยี่ยมเยี่ยมครับ เดี๋ยวถ่ายคลิปนิดหนึ่งก่อน ใกล้แล้ว ได้คลิปหนึ่งก็เอา เดี๋ยวเอาไปกินข้าว ต้องไปกินข้าว ผมฝั่งนี้ ฝั่งนี้บ่ นี่ฮะ ไม่มีใครยอมใคร เพราะว่าไม่กล้าจอดครับ อายกันเนาะ <laughs> ทุกคนต่างเร่งมือครับ อย่างเจ้าโกมัตสึนี่ ถึงจะแก่แต่เร้าใจครับ ไม่เคยได้หยุดเลย ขุดทั้งวันเนาะ พละกำลังเหลือๆครับ ปุ้งกี๋ที่ใหญ่และทรงพลังครับ ถือว่า 160 นี่ ใช้งานถูกหน้าที่ครับ พวกเราไม่จำเป็นต้องเอาลงข้างล่างครับ เรามีรถลงข้างล่างแล้วเนาะ นี่ฮะ ไม่จำเป็นไปเดินให้เมื่อยครับ ไม่จำเป็นต้องปีนให้ลำบากครับ เราก็ใช้ให้อยู่ตำแหน่งที่เหมาะสมครับ นี่ฮะคือวิธีการทำงานของพวกเราทีมงานพวกเราครับเนาะ รถเล็กรถใหญ่ทำด้วยกันได้หมดครับ แบ่งหน้าที่กันอยู่เนาะ นี่ฮะ เด็ดๆ ไม่ต้องเอาไปขึ้นไป ไม่ต้องดันเข้าไปหรอก เพราะว่าเดี๋ยวผมว่ามันขึ้นมาตรงนี้มันก็ดินมันจะปาดแค่นิดเดียว ได้ดึงกลับมาคืนเยอะ เพราะว่าอันนี้แนวเนาะ เราถัดไปแค่ 6 เมตรเนาะ 6 เมตรก็คือมันจะขึ้นเอียงๆไง ดินมันก็ไม่เยอะมากหรอก ทีนี้ถ้าเราเอาไปเยอะมาก มันต้องดึงกลับมาคืนเนาะ เพราะมันจะขึ้นปั๊บปั๊บมันจะเป็น มันจะมีพักอีกเมตร 50 ขึ้นอีกนิดนึง ก็เผื่อ ได้เผื่อไว้ก่อน เพราะว่าถ้ามันสูงค่อยเกลี่ยลง แต่ถ้าไม่สูงก็เผื่อได้เกลี่ยมาคืนเนี่ย มันไม่แน่เนาะ บ่อนี้พวกเรามาช่วยกันครับเนาะ เอาให้จบ เราจะสร้างภาพขึ้นมาให้ยิ่งใหญ่ สร้างทีมงานของพวกเราให้โตขึ้นครับ ทีมงาน รถขุดกระสังครับ ต้องโตครับ ต้องใหญ่ครับผมเนาะ ครับ หน้างานชลประทาน หน้างานห้วยหนองคลองบึง แสนคิวล้านคิว เสี่ยวีระบอกว่าไม่มีปัญหาครับ ทำทุกอย่างครับ เอาหมดครับเนาะ เสี่ยบอกว่ารถน่ะ ซื้อตอนไหนก็ได้ ขอแต่มีงานทำครับ นี่ เสียเวลาครับผมอันนี้คำพูดเขาหรือว่าผมพูดให้เขาก็ไม่รู้ครับเนาะ หยอกหยอกครับเอาให้สนุกครับผมเนาะ อย่าเครียดกันครับดูคลิปให้หัวเราะไปด้วยครับเนาะ บางทีคำพูดก็พูดไปตัวที่ตัวแดนครับขี้โม้มั่งอะไรมั่งครับ เป็นคอนเทนต์นะครับเนาะอย่าว่ากันนี่ฮะ วันนี้เป็นรูปเป็นร่างแน่นอนครับวันนี้ผมว่าซานี่ขุดถอยมาถึงนี่แน่นอนครับนะเพราะว่าเราจะใช้ซานี่ไปขุดขึ้นดำแทนแล้วก็ใช้เจ้า XCMG ครับ XE 215C ไปขุดตรงนี้แทนครับเนาะนะซานี่จะไปอยู่ตรงนู้นครับตำแหน่งใหม่ครับผมเนาะ นี่ฮะวันนี้จะได้เห็นรถดำวิ่งกันสนุกสนานครับลั่นบ่อแน่นอนครับ เพราะว่าบ่อหนืดครับผมเนาะ นี่ครับอัปเดตบรรยากาศวันนี้ครับวันที่ 23 พค 2565 ครับกับงานแก้มลิงของกรมชลประทานครับ นะฮะทีมงานพวกเราครับเสี่ยสุรัตน์ขุนบุรีรัมย์ครับเสี่ยวิระคาบล็อกแล้วก็สธนากรครับ ทีมงานพวกเราครับ ทีมงานสเน่ <laughs> ต่อไปเราพากันยิ่งใหญ่ครับผมเนาะ นี่ฮะมาดูตรงนี้ฮะ โอ้ย่ำทางแล้วครับ พร้อมที่จะลุยครับผม ไปพี่ลงไปกินข้าว ฮะ พี่กินแล้ว เดี๋ยวให้ซานี่
รถแดงมาเลย
จุย มองไม่เห็นหรอ อันตราย โอ้ยปั่นคันครับ นี่ครับเราทำทางเรียบร้อยแล้วครับพร้อมที่จะลุย จุย เดี๋ยวเราไปขุดแทนกันนะเด้อให้ซานี่ขุดก็ได้เนาะ เราไปขุดอันนี้เดี๋ยวเรายาวกว่า ดูเอาตรงไหนว่าพอโยนได้ก็บอกกันเอาเด้อ ผมกินข้าวก่อน
ไม่เอาไปให้สุดเลยเสีย
ไหนไหน
ไปทำทางไปอีกหน่อยนะครับ
ไม่ไล่มาเรื่อยๆไม่ได้ป่ะไล่ลงไล่ลงเนี่ย วิ่งได้ไหม
มันเหลืออีกหน่อยครับนะก็จะทิ่มลงไปอีกหน่อยครับ
เอาแม่เรามีดินไหมล่ะ
ก็จะให้เอาตรงนู้นก่อนครับ
ไหนเอาดินไหน
นั่นน่ะ ตรงนู้นน่ะ อันเล็กๆตรงนั้นแล้วก็ตักไป
อ๋อไปเท
ครับ เพื่อให้มันเชื่อมกับตรงนั้นแล้วค่อยเปิด
เอาเลยเอาเลยกันเอาตามนั้นเอาตามนั้นแหละไป
เดี๋ยวให้คันนู้นมาตักใช่ไหม
เราตักก่อนเลยถ้าเราอยู่ที่เราตักเลย นึกว่าแต่เสร็จแล้วไงไม่จะให้ตักตอนตักขึ้นดำนะให้ซานี่มันตักเอานะตอนอยู่ข้างล่างนะ เราไปตักเรายาวกว่าเนาะทางนู้นเนาะ เราเร็วกว่าไงไอ้นั่นมันเล็กกว่าเรา
ทำทางเสร็จก่อนบอกเขามาตัก
ทำทางก่อน นี่ครับ ทีมงานพวกเราก็ปรึกษาหารือกันแล้วครับเนาะเพราะว่าบางครั้งก็คนเราไม่สามารถที่จะรู้ทุกอย่างหรือว่าเก่งไปทุกอย่างเนาะ นักขุดก็ต้องเข้าใจคนสั่ง คนสั่งก็ต้องเข้าใจนักขุดครับมาร่วมมือกันครับผมเนาะ กับทีมงานพวกเราครับเสี่ยสุรัตน์ รถขุดบุรีรัมย์ครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ ช่องเสี่ย วีระดำแต่งครับเขาคนติดตามเยอะก็หันมาติดตามผมมั่งครับเนาะ <laughs> คลิปยูทูบเบอร์ชื่อดังครับ ของเราอย่างน้อยๆครับเนาะก็ต้องสู้กันต่อไปครับ คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ